โอเคนะครับ มาถึงบทที่ 9 แล้วนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ขอทดสอบเสียงแป๊บ เสียเวลาแปลค่อนข้างนานพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็จะ ย่อยออกมาให้มันฟังดูง่ายๆนะครับนางเขียนสคริปต์แกไปแก้มาอยู่นะ โอเคนะครับ อันนี้เป็นบทที่ 9 นะครับ เดี๋ยวรอ ขอทดสอบเสียงแป๊บนึง
นั่งเขียนสคริปต์แก้ไปแก้มาอยู่นะ
โอเคนะครับ เสียงมาละ โอเคนะครับ อันนี้เป็นการถอดความมาจาก Channel ของ AWM FX นะครับ เรื่องของ Supply Demand Master Class นะครับ เป็นบทที่ 9 ทั้งหมดมีทั้งหมด 10 บทนะครับ หัวข้อของบทที่ 9 จะเป็น Compression Setup นะฮะ แนะนำนะครับ ลองไปดู ตัวต้นฉบับก็จะฟังแล้วรู้สึกยาวนานนะครับ พอดีผมตัดเอาเฉพาะเนื้อเพราะว่าเขาจะมีส่วนที่เขา เล่าเรื่องประสบการณ์บ้างอะไรบ้าง ซึ่งเราก็ เอาจริงๆเราก็ไม่ค่อยได้อยากรู้เท่าไหร่ <laughs> นะครับ ก็จะประมาณนั้นอ่ะนะครับ มาว่ากันต่อ โอเคนะครับ ก็เข้าไปกดไลค์กด Subscribe นะครับ Channel AWM FX เพื่อเป็นกำลังใจเขาด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ ทีนี้เรื่องของ Compression นะครับ Compression ย่อว่า CP นะครับ ไม่ใช่เจริญโภคภัณฑ์ CP ครับ Compression นะครับ วงเล็บนะครับ เป็น Compression Sell คำว่า Compression ก็คือการบีบอัด นะครับ การที่ราคาเนี่ยมันถูลู่ถูกกลางกันไป CP นะครับ จะทำตัวเองเป็นขั้นบันไดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะไปถึง MPL CP นะครับ มีลักษณะเป็นแท่งเทียนเล็กๆ ต่อๆกันเรียงกันขึ้นไป CP มองเป็นลักษณะของการสร้าง demand ซ้อนเป็นชั้นๆ ต่อกันไปเป็นขั้นบันได โอเคนะครับ มองหา แนวรับแนวต้านสำคัญ มองหา SRF หรือมองหา Key Level ทางซ้ายมือนะฮะ เราก็จะเห็นว่า ทุกครั้งที่เขาเบรกแนวต้าน ตอนที่มันย่อได้นะครับ เบรกขึ้นไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะทิ้งตัวลงมาหา demand เสร็จแล้วก็เบรกขึ้นไป แล้วก็ย่อลงมา เบรกขึ้นไป แล้วก็ย่อลงมา ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ กล่องน้ำเงินก็คือการ map นะครับ การ mapping ตัว demand demand นี้ ถูกใช้งานแล้ว ตัดทิ้ง demand นี้ถูกใช้งานแล้วตัดทิ้ง ถูกไหมครับ พอมันไปสร้าง new high ย่อลงมาใช้ demand นี้ก็ตัดทิ้ง พอมันย่อลงมาใช้ demand นี้ก็ตัดทิ้ง เพราะการ mapping เนี่ยครับ คือทำให้เรารู้ว่า demand นี้มันถูกใช้ไปแล้ว ถูกใช้ไปแล้ว ถูกใช้ไปแล้ว อย่างเงี้ยครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันก็คือการเคลียร์คำสั่ง เคลียร์คำสั่ง buy นะครับ ด้านล่าง เคลียร์คำสั่ง sell ด้านบน เคลียร์ทั้งสองฝั่งเลย เพื่ออะไรครับ เปิดทางให้มันโล่งๆครับ เพื่อให้ 1 คืออะไรครับ พาคนขึ้นไป buy เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสะสมคน buy ไปเรื่อยๆ 2 คือรอนะครับ รอจนกว่าออเดอร์ในมือตัวเองเนี่ยนะครับ คือเอาง่ายๆ จนกว่าตัวเองจะได้กำไร ตัวเองในที่นี้ก็คือขาใหญ่นะครับ เมื่อเจ้ามือหรือขาใหญ่เขาได้กำไร เขาก็ปิดหน้า buy ลง ถูกไหมครับ เมื่อเขาปิดหน้า buy ก็กลายเป็นหน้า sell ให้กับคนที่ถือหน้า buy matching กันสนุกสนานแล้วก็ทิ้งตัวลงอย่างรวดเร็วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้น คราวนี้เขาบอกว่าเวลามันเกิด compression ให้เราไปหาครับว่าตรงไหนมันเป็น MPL นะครับ หา MPL ให้เจอก่อน ก็คือหา DP นะครับ ถ้าจะเอาภาษาง่ายๆนะครับ ก็เป็น DP แล้วก็อะไรครับ compression is look like small candle going up คือจะเป็นแท่งเทียนเล็กๆๆๆๆต่อกันไปเรื่อยๆ If you do mapping ก็คือทำไอ้สีน้ำเงินนะครับ คือการ mapping you will realize demand zone has been consumed ก็คือมันสร้าง demand ไปต่อ สร้าง demand ไปต่อ สร้าง demand ไปต่อ consume คือไปต่อนะครับ ไฟล์นะครับ ให้หาแนวรับแนวต้านสำคัญฝั่งซ้ายโอเคไหมครับ แนวรับแนวต้านสำคัญฝั่งซ้ายก็คือ จุดที่เคยเป็นแนวรับก็จะกลับมาเป็นแนวต้านนั่นเองนะครับ โอเค นี่เป็น CP sell ต่อไปเป็น CP buy ก็ทำตรงกันข้ามกัน CP ถ้าเรานึกภาพไม่ออกให้คิดถึง rising wedge นะครับ คือมันจะทำเป็นบันไดเลื่อนลงมาอย่างนี้ก็ได้ หรือมันจะทำเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ก็ได้ แต่สุดท้ายอ่ะจิ้มปุ๊บแล้วก็ดีดกลับ แค่นั้นเอง เหมือนทองเมื่อวานนะครับ เหมือนทองเมื่อวาน เมื่อกี้ผมปิดออเดอร์ไปแล้วนี่หว่า เนี่ยครับ เดี๋ยวนะ โทษนะ เอาใน MT4 ให้ดู มันไม่ให้ดูแฮะแป๊บนึงอ๋อ โทษต้องเอานี้ก่อนอะนะครับ เมื่อกี้ผมปิดออเดอร์ที่แนวรับเรียบร้อยนะครับ เมื่อวานนะครับ เราจะเห็นอย่างนี้ครับ ทรงตรงนี้เนาะผมให้ดู M15 มันจะชัดกว่า เนี่ยครับ Compression ไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น Channel อาจจะเป็นสามเหลี่ยมก็ได้ สุดท้ายก็ทิ้งตัวลงมาหา DP เมื่อถึง DP เสร็จปุ๊บก็กลายเป็นอะไรครับ ครบรูปแบบของ QM นะครับ สังเกต QM by ฝั่งนี้ใช้ 13 แท่ง ฝั่งขวาก็ควรจะใช้แค่ 16 แท่ง ถูกไหมครับ แต่เนี่ยมันใช้เข้าไปประมาณ 52 แท่ง ก็คือกลายเป็น late retest เพราะฉะนั้นมันเป็น late retest ทำไมกล้า buy กล้า buy ก็เพราะว่ามันเป็นอะไรครับ compression นะครับ compression ที่ทิ้งตัวลงมาหา DP แบบนี้ก็คือ CPLQ compression liquidity ครับ โอเคนะฮะ พอทิ้งตัวปุ๊บ แล้วก็ดีดกลับเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือการไล่ลักษณะที่เป็น RTM ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคเนาะมั่วๆไป อ๋อ นี่ปิดกำไรไปเมื่อกี้นี่หว่า โอเค เนี่ยครับ เงินในพอร์ตไม่ต้องมีเยอะหรอกมีแค่นี้ จริงๆ <laughs> ต้องบอกว่าไอ้ที่มันหาย จริงๆมันมี 30 เหรียญ ไอ้ที่มันหายไปครึ่งหนึ่งคือ ไลฟ์เนี่ยแหละ แล้วก็เปิดไอ้ pending order นะครับ สอนเรื่อง pending order อยู่ แล้วก็ลืมเอาออก <laughs> หายไปครึ่งพอร์ต ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเทรดกลับ โอเค ผมกะทำให้ 10 คลิปนี้เสร็จก่อนแล้วผมจะไปเทรดละ โอเค นะครับ อ่ะ มาดู Compression buy ก็คือในรูปของกราฟทองเมื่อกี้เนาะ ของจริงเป็นแบบนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องวิ่งเป็น channel คำว่า channel ก็คือเป็นอย่างนี้ครับ บนกับล่างเท่ากันเนี่ยเขาเรียก channel นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น channel อาจจะเป็นสามเหลี่ยมก็ได้นะครับ เป็น rising wedge อย่างนี้ก็ได้ เอ้ย โทษ เป็นบีบลงมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็นอย่างนี้ก็ได้ ทรงไหนก็ได้ แต่ขอให้มันเป็นอะไรครับ เป็นฟันเลื่อยอย่างเงี้ยลงมา เป็นการลด low ลด high ลงมาเรื่อยๆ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 นะครับ เจอท่านี้เมื่อไหร่ ก็ให้หาเลยครับว่าตรงไหนมี DP นะครับ Compression View File MPL หาให้เจอครับว่า MPL อยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็หาเลยครับ แนวรับที่กลับมาเป็นแนวต้าน SRF นั่นเองโอเคไหมครับ เนี่ยจริงๆอ่ะมันใช้เป็นอะไรครับ SR flip ใช่ไหมแต่เขาใช้คำว่า SSR ก็อันเดียวกันแหละโอเคไหมฮะ Compression will look like small candle going down นะครับ ก็คือเป็นแท่งเทียนเล็กๆ ที่ค่อยๆลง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 นะครับ ถ้าคุณ mapping คุณจะเห็นว่า supply zone เนี่ยนะครับ คือมันทำ supply zone เสร็จมันก็ consume ก็คือราคาก็ลงต่อทำ supply zone เสร็จก็ consume ก็คือเคลียร์ทั้ง order buy ทั้ง order sell พอถึง demand ปุ๊บก็ทำไมครับ เจ้าใช้เงินที่น้อยลงครับ ในการที่อะไรฮะเคลียร์ออเดอร์ว่างแล้วนี่โซนเนี้ยนะครับ โซนนี้ไม่มีออเดอร์แล้วก็คือจิ้มออเดอร์เจ้าแล้วไปได้เลยนะครับ มันจะเกิดขึ้นในกรณีที่เจ้ามีเงินเหลือน้อย <laughs> หรือเจ้าจะใช้เงินน้อยลง อย่าลืมนะครับว่าไอ้เจ้าในที่นี้คืออะไรครับ Market Maker Market Maker คือใคร มันก็คือหนึ่งในธนาคารใหญ่ ก็หน่วยงานหนึ่งนะครับ อาจจะเป็น hedge fund อาจจะเป็นอะไรก็ว่ากันไป คนที่มีเงินเยอะพอที่จะทำให้ราคาเนี่ยมันพุ่งออกไปเป็น imbalance นะครับ เพราะฉะนั้นสังเกตฝั่งซ้ายตรงนี้เป็น imbalance เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ลงมาก็คืออะไรครับ เราแกะรอยรายใหญ่คือเราจะมาเข้าจุดเดียวกับรายใหญ่เพื่อไปต่อนั่นเองโอเคนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ลักษณะการทำ compression เป็นการเคลียร์คำสั่ง sell นะครับล่วงหน้า ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ลด low ลงมันต้องใช้เงินทุนนะครับ ถูกไหมฮะ มันต้องใช้เงินทุนนะครับ เพื่อที่จะลากลง เพราะฉะนั้นตอนที่มันเด้งกลับขึ้นมาก็คือการที่เขาเอาทุนคืน แล้วก็ลากลงใหม่ๆอีก พาคน sell สะสม sell ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วค่อยไปกระชากวิญญาณตรงจุดที่เป็น DP แค่นั้นเองเห็นนะฮะ CP ไม่มีอะไรยาก มองเป็นบันไดเลื่อนเข้าไว้ครับ ง่ายๆ จะเลื่อนแหลมเลื่อนเท่าก็แล้วแต่เลยนะครับ อ่ะ เรามาแบ่งกัน ชนิดของ CP มีอะไรบ้าง แบบที่ 1 คือเป็น Channel อันนี้อธิบายไปแล้วเนาะ เป็น Channel คือบนกับล่างนะครับ สมมาตรกัน โอเคนะครับ เป็นลักษณะเป็นการขนาน ถ้ามองง่ายๆ มองเป็นบันไดอะครับ บันไดแล้วก็มีขั้นบันไดอยู่ข้างในเป็นบันไดเลื่อน เลื่อนไปไหน เลื่อนไปหา DP เลื่อนไปหา DP เสร็จแล้วทำไงต่อ เททิ้ง นะ <laughs> ครับ เททิ้ง เพราะฉะนั้นลักษณะที่การขึ้นอย่างเงี้ยครับ คือเป็นการที่เจ้ามีเงินน้อยนะครับ มีเงินน้อย แล้วก็ทำไมครับ ค่อยๆ ดันราคาขึ้น พอราคาสูงขึ้น ขายทิ้งราคาก็ลง พอลงเสร็จปุ๊บ คนที่ follow buy ก็จะ buy กลับขึ้นไป ใช่ไหมครับ เจ้าก็ buy ด้วย เขาก็ buy ด้วย buy ด้วยกัน แล้วพอถึงข้างบนอีก ทำไมอีกก็ลดต้นทุน ขายออก แล้วก็มาซื้อกลับ ขายออก ซื้อกลับ ทำเงี้ยไปเรื่อยๆ นะครับ โอเค ถ้ามีลักษณะที่เป็นบันไดเลื่อนเท่าๆกันนะครับ เขาเรียกว่า channel compression ต่อมาเป็นแนวรับกลับเป็นแนวต้าน แนวต้านกลับเป็นแนวรับ อันนี้จะเป็นลักษณะที่เป็น T หน่อยนะฮะ เนี่ยแนวต้านกลับมาเป็นแนวรับ แนวต้านกลับมาเป็นแนวรับ แนวต้านกลับมาเป็นแนวรับ ของจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกอันนะครับ มันก็จะมีเลยๆบ้างขาดๆบ้าง สุดท้ายครับ พาไปจนถึง DP แล้วก็ทิ้งตัวนะครับ ในที่นี้เป็น MPL นะ อันเดียวกันแหละครับ <laughs> ต่อมาเป็นลักษณะทำตัวเองเป็น QM QM ในลักษณะที่ลากขึ้นคืออะไรครับ ทำลักษณะดูนะฮะ QM ทำเหมือนจะ sell แล้วลากขึ้น ทำเหมือนจะ sell แล้วลากขึ้น ทำเหมือนจะ sell แล้วลากขึ้น เป็น IQM ไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็น QM buy ก็ได้ อาจจะเป็น QM sell ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเฉยๆแต่สุดท้ายมันก็พาไปข้างบนแหละครับ DP ที่เดิม แล้วก็อะไรฮะ last three drive compression คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ อะไรก็ไม่รู้ เช่น เกิด fake out บ้าง เกิด compression แบบทีๆบ้าง อะไรก็ไม่รู้ แต่สุดท้ายมันทำ3ได้ครับ 1D 2D 3D ของจริงก็ไม่ได้ติดกันขนาดนี้ <laughs> ก็ห่างๆกันนะครับโอเค ดูคอนเซปต์ไปก่อนนะครับ คืออะไรไม่รู้แล้วไปต่อชุดสุดท้ายเนี่ยเป็น 3 drive compression ขึ้นไปแล้วค่อยทิ้งตัวลงนะครับ โอเค แล้วก็แบบสุดท้ายครับ ที่เราเห็นกันใน Facebook เยอะๆ แล้วเราก็ไม่ค่อยจะรู้จักมันนะครับ มีดาว 3 ตัวเลยนะครับ คือ CPLQ นะฮะ ก็คือลากขึ้นมาเป็น CP ก่อน ลากขึ้นมาเป็น CP ไม่พอสร้าง fake out สร้าง fake out เสร็จปุ๊บ ยิงขึ้นไปหา DP แล้วค่อยลง ก็คือหา supply zone แล้วค่อยลงนะครับ เพราะฉะนั้น CPLQ มันประกอบไปด้วย CP fake out แล้วก็ shoot ไปหาอะไรครับ supply zone ก่อนที่จะทิ้งตัวลงมานะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ CPLQ นะครับ is a movement combine นะครับ of compression and fake out before big drop หรือ rally นะครับ ก็คือทำ CP มาบวกกันกับทำ fake out อันนี้เรารู้แล้วนะครับ เป็น fake out เวอร์ชัน1นะครับ เป็น 3R เนาะ The reason this happen นะครับ เหตุผลที่เกิดขึ้นอย่างนี้ is because เพราะว่า it's not enough order มันไม่มี order พอครับ ที่จะให้ big trader fill their trade คือ trader เนี่ยต้องการจะขายที่ราคานี้ แต่ทำยังไงคนก็ไม่ buy สักทีนะครับ พอคนไม่ buy ก็ต้องทำอะไรครับทำกราฟให้เขา buy เขาก็จะได้ buy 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 เสร็จปุ๊บ การที่ sideway คืออะไรครับ สะสมคน buy เพราะคนก็จะมา buy แล้วก็มา sell buy sell buy ปรากฏว่าพอ buy เสร็จปุ๊บ แล้วขึ้นไปเป็น breakout โอ้ได้กำไรดีใจ ถูกไหมฮะ ก็จะมีคนที่มากพอ อย่าลืมนะครับว่าเจ้าเขาเห็น order book ใน order book จะเห็นหมดเลยว่าฝั่ง sell มีเท่าไหร่ ฝั่ง buy มีเท่าไหร่ ดังนั้นเขาอยากจะปิดกำไรตรงนี้ เขาต้องมีคนอะไรครับ sell ไอ้คน buy ที่มากพอเพราะเขาจะ sell เพราะฉะนั้นพอมีคน buy ที่มากพอในจุดจุดนี้ เขาก็แค่ปิดออเดอร์ buy ของเขาออก มันก็จะกลายเป็นอะไรครับ เป็นออเดอร์ sell ไปจับคู่กับออเดอร์ buy ของคนที่ถือเข้ามาเรียบร้อย ราคาร่วงพรวดก็ตามนั้นนะครับโอเคนะ get more liquidity นะครับ อันนี้มาดูของจริงนะครับ อันนี้ก็ทองเนาะที่เจอกันบ่อยๆ แล้วเราก็ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันทำอะไรของมัน อันนี้เราลากไปนะครับปึ๊บโอเคนะฮะ R1 R2 R3 นะครับ ราคามันไม่สามารถขึ้นมาโซนนี้แล้วก็ปิดเนื้อได้ก็เป็น R3 เนาะอ่ะฝั่งนี้เป็น QML นะครับ MPL เห็นยัง QML สังเกตนะครับ QML อยู่นี่ MPL อยู่บนนี้ MPL Max Pain Level นะครับ ก็คือเขาจะหาจุดที่เป็น Key Level ที่ใกล้ Supply ที่สุดนะครับ โดยการดูลักษณะของการ drop การสร้าง QM ถ้าเป็น QM เป็นลักษณะไปต่อแบบนี้นะครับ ก็จะมาหา supply นะครับ ที่มีการ reject ข้างบนข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวเขาว่ากัน โอเคนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ผมซูมให้เฉย ชุดนี้ผมซูมให้นะ D1 D2 D3 เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเห็นว่ามีติ่งๆ เป็น R1 นะครับ ตรงนี้เป็น R2 เป็น fake out โอเคนะครับ มี fake out เป็น QM late retest แล้วก็เข้า order ที่บริเวณ QML นะฮะ เราก็ต้องทำไมครับ ต้องมา customize zone ถ้าโซนของ QML นะครับ ลองเลื่อนดูกระชับโซนดูว่าตรงไหนมันพอจะทำได้นะครับ แล้วก็ทำพอดีว่าอันนี้กราฟมันเกิดขึ้นแล้ว เพราะนั้นทำยังไงก็ถูก <laughs> ใช่ป่ะ แต่มันก็มีหลักการมันอยู่นะใจเย็นนะครับ อ่ะ ทีนี้ last three drive compression คือ ตรงนี้ขึ้นไปด้วย imbalance อะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน ถูกไหมฮะ จากนั้นก็คือทำไมครับทำได1ได2ได3ขึ้นไปชนนะครับ DP แล้วก็ทิ้งตัวลง แค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเราจะดูตรงนี้นะครับ เห็นการทำลายโครงสร้างนะครับ BMS ตรงนี้เนาะ ก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่าโซนนี้ขึ้นมาปุ๊บชนปั๊บ reject ปุ๊บ ก็แปลว่ามัน confirm ว่าโซนนี้ใช้งานได้นะครับ เราก็ทำไมครับ เมื่อมัน confirm แล้วเราก็ไปรอ sell ที่ supply ก็จะได้ไม้นี้นะครับ โอเคไหมฮะ ไม่ยากไม่ยาก อ่ะ ต่อนะครับ ถ้าไม่ confirm ก็ sell ข้างบนนะลืมบอก อ่ะ อันนี้นะครับ C QML CP นะครับ compression ขึ้นไปนะครับ ไปหาอะไรไปหาไหล่นะครับ ไปหาไหล่ไปหา MPL ถ้าเรามองลักษณะนี้ แล้วเรามองว่าเฮ้ยมันก็ไม่น่าจะเป็น QM ก็ไม่ต้องมองเป็น QM ก็ได้ครับ มองอะไรฮะ มอง supply zone supply zone นี้ โดนไอ้นี่ใช้ไปแล้ว อันนี้ไม่เอา เอาอันนี้ อันนี้ใหม่ พอเป็นอันนี้ใหม่ปุ๊บ ตรงนี้ครับ เราต้องหาว่าตรงไหนที่มันมีการ reject zone เยอะๆ อย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ มีการ reject zone เยอะๆ แล้วก็ลากไป เพราะนั้นถ้าเกิดเรามองชุดนี้ครับ ถ้าเกิดอันนี้มัน M15 นะ ถ้าเกิดเป็น 1 ชั่วโมงมันก็คือเป็นแท่งเดียว ถูกไหมฮะ ราคาเปิดอยู่ข้างล่างก็ตีโซนได้ คือไม่ต้องห่วงว่าจะมองไม่ออกนะครับ เราต้องขยับดูหลายๆ time frame ด้วยนะครับ พอขยับไปใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นมันก็จะมาโซนได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับ โอเค เพราะนั้นเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยขึ้นแบบงงๆนะครับ ลากขึ้นไปทำ high ใหม่ใช่ไหมครับ แล้วก็ลากขึ้นไปทำ high ใหม่แต่สุดท้ายพอชนนะครับ พอชนเสร็จปุ๊บ สิ่งที่มันจะต้องทำเลยนะครับ หลังจากที่มันชน supply zone ต้องเกิด BMS ทันที อย่างนี้คือการ confirm ว่ามันจะลง พอมันจะลงแบบนี้ปุ๊บ เราก็มารอที่ order block ด้านบนนะครับ มารอที่ supply บนของชุดนี้ แค่นั้นเอง เพราะตรงนี้ก็คืออะไรครับ stop hunt นั่นเอง ไม่งงนะครับ ไม่งง ตามนี้ ไม่ยากนะครับ ไม่มีอะไร เราจะ buy ก็ได้ เราดูเทรนเนี่ยครับ เรา buy ตามเทรนมาก็ได้นะครับ แล้วเราก็ทำไมครับ รู้ว่า supply zone อย่างนี้เราก็ sell sell เสร็จปุ๊บเราก็มานั่งมอง เออ sell แล้วมันลงไหม ถ้ามันไม่ลงก็เก็บกำไรหนี แต่ถ้าเกิดมัน engulf ก็ถือไว้นานหน่อย แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรยาก EU นะครับ EU เอามาดู โซนนี้เป็น HR Flip นะครับ CPLQ แท่งเทียนเล็กๆ เคลื่อนที่ช้าๆ กินเวลานานๆเนี่ยครับ ค่อยๆ ลงตาตอนยอนไปเรื่อยๆ นะครับ เคลื่อนใหญ่บ้างน้อยบ้างสลับไปสลับมาก่อนจะถึงนะครับ demand เพราะนั้น demand มันอยู่ตรงนี้ ถูกไหมครับ demand อย่างนี้ วิธีการ customize demand ตรงนี้จะเป็น DVD นะครับ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ มันจะอยู่ใน time frame เล็กนะฮะ แต่ว่า ไม่ต้องเทพก็ได้ครับ มันเหนื่อย <laughs> บางทีผมก็ขี้เกียจนะ ก็ดูๆตรงนี้ครับ แล้วก็กะเอานะฮะ กะเอา โอเค ประมาณนี้นะครับ CPLQ นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ แท่งเทียนเล็กบ้างใหญ่บ้าง คือบางทีเราก็จะดูแปลกๆ แต่อย่างเดียวเลยที่เราจะมองสังเกตเห็นก็คืออะไรครับ มันไม่สร้าง high ใหม่ โอเคไหมครับ มันไม่สร้าง high ใหม่ มันเคารพ high ที่ engulf ทุกอันเลย เคารพ supply สำคัญหมดเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันถึง จุดที่เป็น DP มันจะดีดกลับอย่างไร้เยื่อใยเหมือนทองเลย <laughs> ใช่ไหมเมื่อวาน 2,600 จุดเนาะประมาณนั้นนะครับ ก็บอก buy ตั้งแต่เช้าเลยเนาะโพสใส่เฟซบุ๊กต่างหาก แต่ไม่บอกว่าคู่อะไรแค่นั้นเอง ก็ต้องไปแกะเอานะครับ อ่ะคราวนี้ ตรงนี้จบแล้วอ่ะ CPLQ เห็นแล้วนะครับ ว่ามัน compression ไปทำอะไรนะครับ ก่อนที่เราจะเจอ compression หนึ่งเลยเราต้องอ่านตรงนี้ก่อน อ่ะคราวนี้เขาอ่านตรงนี้ครับเป็น QM นะครับเขาอ่านตรงนี้เป็น QM สังเกตนะครับ ก็ไม่ได้ buy ตรงนี้นะ เห็นไหมครับ ก็ไม่ได้ buy ตรงนี้นะ ด้วยอะไรครับ ด้วย CP ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่สนใจอะไรหรอกครับ มันก็ย้อยๆของมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งวิ่งลงมาหา demand เพราะนั้นเกิด CP เมื่อไหร่ ไม่ต้องเทรด หรือถ้าเทรดก็เทรดลงมาเลย แล้วก็ทำไมครับ มารอดักที่ demand เพราะฉะนั้นการที่เรารู้จัก price approach หรือรู้จักรูปทรงของการเคลื่อนที่ของราคาจะทำให้เราคาดเดา 1. คาดเดาได้ว่าจะ TP ตรงไหน 2. คาดเดาได้ว่ามันจะมีโอกาสกลับเทรนตรงไหน หรือจุดที่เราจะเข้าออเดอร์ตรงนั้น ตรงไหน แล้วก็ถือออเดอร์ได้เป็นรอบๆไป จากบนลงล่างจากล่างขึ้นบนอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยโอเคนะครับ ตามนั้น อ่ะคราวนี้ อันนี้คือวิธียุบโซนนะครับ เจาะเข้ามาใน M5 มองหา MPL MPL ก็คือจุดที่เป็นแนวต้านเป็นแนวรับแนวรับเป็นแนวต้านนั่นแหละครับ เพราะนั้นมันก็คืออะไรครับ มันก็คือ SR Flip แหละ ก็เป็น key level ด้วยมาก ก็ต้อง reject บน reject ล่าง ถ้าใช่ก็โอเค ถูกไหมครับ เนี่ย reject บน reject ล่างมันก็ใช่ เพราะฉะนั้น นะครับ เราหาอะไรครับ demand ที่ใต้เส้นนี้ หา demand ที่อยู่ใต้ key level เนี้ยนะครับ ก็จะเจอแค่นี้เองนะครับ แล้วเราก็มาทำไมครับทำโซน โซนนี้คือไอโซนไส้นี้กับไอแท่งนี้นะครับ อันอื่นไม่เกี่ยวแต่ว่าเขาทำแถบอย่างนี้ไม่ใช่เขาหรอกผมเนี่ยแหละทำแถบนี้ให้มันสังเกตง่ายๆ มันเล็กนะครับโอเคนะ demand จะอยู่ใต้ MPL นะครับ ถ้าเขาเรียกไอ้นี่เป็น MPL หรือเป็น DP ก็ demand ที่อยู่ใต้นั้นแหละนะครับ คือบางทีผมเข้าใจว่าเขาอาจจะใช้คำว่า DP ไม่ได้เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันตรงไหน ก็เลยต้องหาเส้นอะไรสักเส้นหนึ่งก็คือ key level หรือ MPL ของเขานะครับ เพื่อเอาไว้หาโซนอีกทีหนึ่ง ก็เป็นวิธีที่ง่ายดีนะครับ เหมือนกับค่อยๆกรองทีละชั้น CPLQ นะครับ แท่งเทียนเล็กๆเคลื่อนที่จะช้ากินเวลานาน โอเคนะครับ ก็คือตรงนี้แหละ ท่อนนี้แหละ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเห็นเลยครับ fake out มีการสร้าง fake out ก่อนทำท่าเหมือนจะขึ้นแล้วก็ไม่ขึ้น โอเคไหมครับทำท่าเหมือนจะขึ้นแล้วก็ไม่ขึ้นทำท่าจะลงเหมือนก็ไม่ลง ถ้าเราดูอย่างนี้ก็เป็นอะไรครับ เหมือนจะเป็น sideway เนาะ เพราะฉะนั้นจะเห็นตรงนี้ครับชัดๆตรงเนื้อเทียนเนี่ยว่าเป็น fake out ก่อน พอเป็น fake out เสร็จปุ๊บจะทิ้งตัวลงครับ มาหา demand นี้แล้วก็ดีดกลับ สังเกตนะครับ กรอบนี้ที่customize เนี่ยเกือบสุดกรอบเลยนะ เนี่ยสังเกตจริงๆมันมีไส้ออกมาด้วย คือการ customize เนี่ย ถ้ามันเล็กจัดๆนะครับ ขยายมันก็ได้นะ ไม่ต้องเล็กมาก อันนี้คือทำให้ดูนะครับ AWM เขาทำให้ดูว่ามันสามารถลดโซนได้คือ sniper ครับ มันจะต้องเป็นโซนที่เล็กๆ และอย่าลืมว่าพอโซนมันเล็ก คุณ sell คุณ buy ข้างบน sell ข้างล่าง เอ้ยขอโทษ buy ข้างบน SL ข้างล่าง มันก็มีโอกาสนะครับที่มันจะทะลุลงมาเหมือนกัน เพราะนั้นก็ต้องเผื่อๆไว้บ้างนะครับ เป๊ะมากไม่ดี อ่ะ ต่อ นี่เป็นคู่ GJ นะครับ ตรงนี้ครับ เส้นนี้สังเกตนะครับ มันคือจุดที่เป็น key level นะครับ จุดที่เป็น key level เป็นแนวรับใช่ไหมครับ เป็นแนวต้านก็ได้ แล้วก็มีการ reject เยอะมากนะครับ เป็นการมันบอกให้เรารู้ว่าตรงนี้มันอะไรครับ เป็น key level หรือจุดที่มีการซื้อขายสูงมากมี volatility นะครับ volatility โอ้ยลิ้นพันกันแล้วนะครับ <coughs> สูง มีปริมาณการซื้อขายสูง อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน เพราะนั้นถามว่าแล้วใครล่ะที่ทำให้เกิดการ engulf ไอ้เส้น key level นี้ได้ ก็ต้องเป็นอะไรครับ supply ชุดนี้ ใช่ไหมฮะ supply ชุดนี้แล้วอะไรต่อ ก็ต้องมานั่งหาครับว่า ตรงนี้ในนี้มีอะไร นะครับ ในนี้ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมีอะไรนะครับ ใน time frame ใหญ่เราเห็นการ confirm ใน time frame เล็กเราจะเห็น setup ก็ค่อยๆเจาะไปนั้นตรงนี้เราเห็น high กับ higher high เห็น low กับ lower low นี้คือ QM สังเกตตรงนี้เป็นอะไรครับ double top นะครับ double top คือราคาไม่สามารถขึ้นไปมากกว่านี้ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองตรงนี้เป็น stop hunt นะครับ มองตรงนี้เป็น stop hunt แล้วเราเห็นการเบรกโครงสร้างลงมานะครับ ตั้งแต่แถวๆนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาราคาย้อนก็จะเข้าออเดอร์ตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นอีกวิชาหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ความเสี่ยงก็จะมากขึ้นหน่อยนะฮะ มากบ้างน้อยบ้างก็ว่ากันไปนะครับ โอเค นั้นตรงนี้ครับ ตรงนี้เห็น QM ตรงนี้เห็น compression โอเคไหมครับ เห็น compression ไอ้ตรง supply ชุดนี้ใช้กับฝั่งขวานะครับ แต่ว่าตรงนี้ใช้กับตรงนี้ก่อน เพราะตรงนี้เป็น supply ที่ส่งกราฟลงแล้วก็ engulf key level ตรงนี้ได้ เมื่อกี้ผมไปมองนี้ขอโทษทีต้องมองตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่มัน engulf ไปแล้ว supply ชุดนี้นะครับ engulf ไปแล้วก็ทำไมครับ รอ compression แล้วก็มาแตะที่ supply ชุดนี้สังเกต range จะกว้างมาก ประเภทที่เป็น QM late retest เนี่ย SL จะค่อนข้างไกลนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดมันสามารถ customize ให้มันเล็กลงได้ มันก็จะเป็นอะไรที่ดี เพราะ risk reward มันจะเพิ่มขึ้นอีก ถ้าเกิดเราเล็กเนี่ยขนาดนี้แต่เราลองดู TP นะครับ โคตรไกลอะแต่ถ้าเกิดเราทำให้มันเล็กลงได้ เพราะนั้น risk เราน้อยลง reward เราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละตามนั้น โอเคนะครับ ไม่งงนะ เกิด QM late retest เจอ CP วิ่งไปหานะครับ supply ก็คือ CPLQ แล้วก็ทิ้งตัวลง ก็จะเป็นแบบประมาณนี้ เวลาเราเห็นกราฟเราจะได้เออเฮ้ย แบบนี้มันโอเคนะครับอ่ะ CPLQ ก็จะเป็นประมาณลักษณะแบบนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราดู ตรงนี้ก็เป็น compression เหมือนกัน แต่ว่าอะไรครับ มันเอาแนวต้านมาเป็นแนวรับ เห็นไหมฮะ เอาแนวต้านมาเป็นแนวรับ ตอนแรกมันเป็นอย่างนี้เนาะ ถ้าเรายุบก็คืออย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะ ก็เป็น compression อีกประเภทหนึ่ง คือลักษณะเนี่ยบางทีเนี่ยเราดูกราฟถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้เราจะไม่รู้เลยว่าไอ้นี่มันทำอะไรมันวะ เนี่ยลักษณะของกราฟที่ขึ้นไม่แข็งแรงแล้วเป็น compression swing ไป swing มาก็คืออะไรครับ วิ่งขึ้นไปหา supply นี้ แล้วก็ทิ้งตัวลง เนี่ยเราจะหาแบบนี้ครับ พอเรารู้จักเนี่ยเราจะไปเห็นในกราฟเนี่ยเยอะ ลองไปไล่กราฟดูนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือ CPLQ นะครับ แบบสุดท้าย อ่ะทวนนะครับ compression มีทั้งหมด 5 แบบนะครับ compression ธรรมดาก็คือ compression เป็นบันไดเลื่อน compression ที่เป็นบันไดเลื่อนแบบเท่ากันก็เป็น channel compression compression ที่เปลี่ยนแนวรับเป็นแนวต้านนะครับ ก็คือ compression แบบ SBR RBS แต่ถามว่าต้องรู้ไหมไม่ต้องอ่ะ อันนี้ก็เป็น แต่อันนี้มันจะเป็นฟันเลื่อยใช่ไหมครับ แต่อันนี้มันจะเป็นแบบเป็นแบนแค่นั้นเอง แล้วก็เป็นลักษณะเป็น QM ไปเรื่อยๆ ก็ได้นะครับ หรือจะเกิดอะไรครับ เกิดอะไรก็ไม่รู้ข้างล่าง แล้วก็เกิด T ไดข้างบนนะครับ1ได2ได3ไดชน DP แล้วก็ร่วง แล้วก็แบบสุดท้ายเป็นแบบยอดนิยมทำ compression มาก่อน แล้วก็มาทำ fake out แล้วก็ดีดขึ้นไปนะครับ ถึง supply แล้วทิ้งตัวเลยเนี่ยทำ 3 ไดนะครับ ไปถึง supply แล้วก็ทิ้งตัว อันนี้เบรกโครงสร้างก่อนแล้วค่อยๆลงนะครับ เบรกโครงสร้างก่อนแล้วค่อยๆลง อันนี้บีบอัดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พอไปถึง DP ปุ๊บก็ทิ้งตัวลงเสียโครงสร้างเหมือนกัน แล้วแบบนี้ เราจะเห็นการอะไรครับ compress ไปหา demand แล้วก็ดีดกลับโอเคไหมฮะ เป็นทั้งฝั่ง buy เป็นทั้งฝั่ง sell ครบนะครับ อันนี้คือการทำให้โซนมันเล็กลงสำหรับการเข้าออเดอร์นะครับ แล้วก็แบบสุดท้าย ถ้าเรามองตรงนี้ก็จะเป็น QM ด้วยนะครับ เนี่ยเป็น QM ด้วย เห็นไหมฮะ เป็น QM แล้วก็ทำไมครับ ก็จะเป็น QM ซ้อน QM อย่าไปดูละเอียดเยอะเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เอาให้เรารู้จักว่าหน้าตาแบบนี้ Price Approach แบบนี้ หน้าตาแบบนี้ในกราฟ คืออะไรแล้วเราต้องทำอะไรนะครับ เอาแบบนั้นดีกว่า โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบตรงนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ